เหลืองอยู่นะครับไม่ติดถังไม่เหม็นนะครับนี่คือสูตรใหม่ของเพนดิเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอัตราใช้เท่าเดิมทุกอย่างใช้เหมือนเดิมหมดราคาเท่าเดิม แต่เปลี่ยนสูตรเพนดิเมทาดินยาหลวงให้เป็นสูตรใหม่นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับที่จะเล่าให้ทุกท่านฟังจาก ดี เค เมทาซาปิกเปลี่ยนเป็น รี เค เพนดิไฮโดรแคปบวกซาปิกเหมาะสำหรับอ้อยปลูกใหม่โดยเฉพาะปลูกเสร็จฉีดเลยครั้งเดียวจบนี่คือหลักการของดินแห้งของเราแต่ ฉีดทับอ้อยไม่ได้ นะครับฉีดเสร็จเว้นไว้สองวันไล่น้ำตามได้ทันทียาไม่หลุดไปไหนนี่คือสูตรใหม่ล่าสุดนะครับหนึ่งชุดห้าไร่เหมือนเดิมนะครับ ตัวที่สอง เปิดตัวใหม่อีกคู่หนึ่ง หลายๆท่านอาจจะเคยได้เคนเพนแพนเตอร์โอเรียนเดิมเพนดิ อี ซี เดิมเปลี่ยนมาเป็นแคปซูเลตหรือ ซี เอส สูตรน้ำสูตรใหม่ สิ่งที่เปลี่ยนไปในยาคู่นี้ก็คือว่าหนึ่งมันคือยาคุมดินแห้งที่ฉีดทับอ้อยได้ ประการแรกนะเป็นยาคุมดินแห้งที่สามารถฉีดทับอ้อยได้อ้อยไม่เป็นอะไรด้วยคู่นี้ แต่ฟังผมดีๆนะครับ ในอ้อยตอ รถตัด ที่มีใบอ้อยคุมอยู่บนไร่ ถ้าเดิมเป็นสูตรน้ำมันเอง น้ำมันแบบเดิมไม่สามารถฉีดบนแปลงอ้อยที่มีใบอ้อยค้างไร่อยู่ได้เนื่องว่าเนื่องจากสูตร อี ซี ไปจับยึดกับใบอ้อยที่อยู่ค้างไร่ ไม่สามารถพลิกตัวลงไปคุมหญ้าได้แต่พอเราเปลี่ยน อี ซี มาเป็น ซี เอส ที่เป็นสูตรน้ำล่าสุดนี้สามารถฉีดทับใบอ้อยที่ค้างไร่ได้ ยาเมื่อโดนฝนหรือให้น้ำยาจะพลิกตัวลงในดิน ทำมาเพื่ออ้อยตอรถตัดโดยเฉพาะ ตัดอ้อยเสร็จทิ้งไว้หนึ่งเดือนรอใบอ้อยกรอบลากริปเปอร์ฝังปุ๋ย ฉีดยาชุดนี้ตามได้ทันที ครั้งเดียวจบเช่นกันในอ้อยตอ นี่คือสูตรเกิดมาเพื่อเป็นยาคุมดินแห้งในอ้อยตอโดยเฉพาะฉีดทับอ้อยได้อ้อยไม่เป็นไรเลย แพโอเลียนเป็นยาคุมใบกว้างผมผมบอกเตือนพี่น้องชาวไร่นิดนึงหลังจากที่ไปดูงานบราซิลมาบ่อยๆปัญหาหญ้าใบกว้าง ในอ้อยที่ใช้รถตัดจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อใบอ้อยคุมอยู่ในแปลงหญ้าใบแคบจะแข่งขันสู้ไม่ค่อยได้ที่งอกขึ้นมาคือใบกว้างอย่าคิดว่าใบอ้อยที่เราทิ้งไว้ในไร่จะสามารถคุมหญ้าได้คุมไม่ได้โดยเฉพาะใบกว้างนี่คือหลักการของมัน ตัดเสร็จทิ้งไว้หนึ่งเดือนรอใบกรอบลากริปเปอร์ฝังปุ๋ยอ้อยจะขึ้นมาเป็นทิวฉีดทับอ้อยได้เลยสำหรับยาคุมดินแห้งในอ้อยตอตัวนี้นะครับหลังจากเปลี่ยนเพดิกมาเป็นสูตรใหม่แล้ว หนึ่งชุดห้าไร่เหมือนเดิมหนึ่งชุดห้าไร่ครับ วันนี้จริงๆแล้วที่เดินทางมากรุงเทพและมาร่วมงานในวันนี้นะครับไฮไลท์อยู่ที่ตัวนี้เลย เรียกมันว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลก สิ่งที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้คือนวัตกรรมเปลี่ยนโลก ความหมายคือ มันคือตัวดูดซับน้ำในดิน ปัญหาของชาวไร่อ้อยเมื่อปีที่ผ่านมาเอากันชัดๆเลยนะครับให้น้ำไม่ทัน ให้น้ำไม่ทันความหมายคือกว่าจะวนรอบกลับมาแปลงนี้แล้วอ้อยเหลืองใบห่อไปแล้วเนื่องจากว่าน้ำที่เราให้แบบไล่ล่องมันแห้งก่อน และทำยังไงให้น้ำที่เราไล่ล่องมันอยู่ในดินได้นานๆหลักการง่ายๆครับลีออนตัวนี้เป็นสารอุ้มน้ำในดิน ดูดน้ำได้ห้าร้อยเท่า ความหมายคือผมแนะนำให้ใช้สองกิโลกรัมต่อไร่ผสมปุ๋ยฝังปุ๋ยทั้งอ้อยปลูกใหม่และอ้อยต่อเมื่อได้น้ำจากการให้น้ำหรือฝนตกตัวนี้ดูดน้ำได้ห้าร้อยเท่าใส่สองกิโลดูดน้ำได้ห้าร้อยเท่าความหมายคือ หนึ่งกิโลได้น้ำห้า ห้าร้อยเท่า หนึ่งกิโลได้ห้าร้อยลิตร หนึ่งสองกิโลได้ หนึ่งพัน ลิตรเก็บน้ำในดินได้ หนึ่งพัน ลิตรที่สำคัญไม่ได้ดูดครั้งเดียวดูดปล่อยดูดปล่อยดูดปล่อยมีน้ำให้ใหม่ดูดใหม่นะครับเมื่อดินแห้งปลดปล่อยน้ำให้อ้อยได้กิน นะครับนึกถึงภาพตามผมนะใส่ลงไปในดินเมื่อให้น้ำปุ๊บตัวนี้จะดูดอ้อยดูดน้ำเก็บไว้นะครับเมื่อเรียนแล้งหรือน้ำน้อยตัวนี้จะปลดปล่อยน้ำเอามาให้อ้อยกินผมเรียกมันว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลก เหตุผลก็คือแล้งแน่ๆเจอแล้งตัวนี้จะช่วยได้ ในการเก็บน้ำไว้ในดิน หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับสิ่งที่ผมจะเล่าให้ท่านฟังฟังดีๆมันไม่ได้แค่เก็บน้ำมันเก็บปุ๋ย มันเก็บปุ๋ยปุ๋ยที่ใส่รองพื้นไปพร้อมกับลีออนเมื่อให้น้ำปุ๋ยละลายออกมาส่วนหนึ่งอ้อยดูดกินได้อีกส่วนหนึ่งตกค้างอยู่ในดินหรือถูกชะล้างโดยน้ำลงน้ำใต้ดิน แต่ตัวลีออนตัวนี้จะช่วยดูดปุ๋ยเก็บไว้ให้ด้วย ทำให้อ้อยเขียวทนเขียวนานนอกจากมีน้ำให้ได้ดูดกินนานๆแล้วลีออนยังช่วยปลดปล่อยปุ๋ยเก็บปุ๋ยให้กับอ้อยของท่านด้วย นี่คือหลักการของลีออนผมถึงเรียกมันว่านวัตกรรมเปลี่ยนโลกจำปีที่แล้วดีๆนะครับจำปีนี้ที่ผ่านมาเราให้น้ำไม่ทัน กว่าจะวนกลับมาเดือนครึ่งสองเดือนอ้อยเหี่ยวไปแล้วเอาใหม่ครับตัดรากฝังปุ๋ยเอาลีออนสองกิโลไปคลุกกับปุ๋ยรองพื้น เมื่อให้น้ำลีออนจะช่วยดูดน้ำดูดปุ๋ยให้ท่านไฮไลท์ของตัวลีออนณวันนี้นะครับณวันนี้หลายหลายโรงงานเป็นนโยบายในการส่งเสริมตัวลีออนให้กับชาวไร่ใช้เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งนี่คือลีออนนะครับพอคลุกกับปุ๋ยแล้วใส่ลงไปในดินได้เลยนะครับสองกิโลกรัมต่อปุ๋ยห้าสิบกิโลต่อไร่สองกิโลกรัมต่อไร่สำหรับตัวลีออนนะครับ เดี๋ยวจะมีชาวไร่มาเล่าให้ท่านฟังชาวไร่ที่ลองใช้ลีออนแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมย้ำต่ออีกตัวหนึ่งครับ ปุ๋ย ในที่นี้หลายหลายท่านรู้จักปุ๋ยนิโตรฟอสก้า หมาสิงโตเดิมหรือจะเป็นตัวเขาเรียกว่าปุ๋ยพรีเมียมคอมเพล็กซ์นะครับเดิมบาก้าขายในยี่ห้อของ หมาสิงโตจำได้ไหมครับมีมีช่วงหนึ่งใส่ในยี่สิบ สิบ สิบในลูกอรุณแต่เนื้อข้างในคือยูโรเคมปุ๋ยพรีเมียมคอมเพล็กซ์ ผมเล่าให้ท่านฟังอีกรอบหนึ่งสำหรับปุ๋ยคอมเพล็กซ์ที่ท่านไม่เข้าใจว่าปุ๋ยคอมเพล็กซ์มันต่างจากปุ๋ยคอมพาวด์หรือปุ๋ยเบลเบนยังไง สิ่งแรกเลยครับปุ๋ยเบลเบนคือการเอา N P และ K มาคลุกรวมกันให้ได้ตามสูตรนั้น ปุ๋ยคอมพาวด์คือการเอา N P และ K มาบดแล้วปั้นเม็ดใหม่ ไนโตรเจนในคอมพาวด์และเบลเบนท่านเลือกเอาว่าจะเป็นยูเรียหรือ N แต่ในคอมเพล็กซ์คือการเอา N P และ K มาละลายน้ำแล้วปั้นเม็ดใหม่ ในนี้มี N อีกอันหนึ่งที่ปกติปุ๋ยทั่วไปไม่มี N ตัวนั้นคือไนเตรต N ที่อยู่ในรูปของไนเตรตคือรูปที่อ้อยสามารถดูดกินได้ทันที ถ้าท่านใส่ยูเรียยูเรียจะต้องเปลี่ยนเป็น N N ต้องเปลี่ยนเป็นไนเตรตอ้อยจึงสามารถดูดกินได้ถ้าท่านใส่ M M ต้องเปลี่ยนเป็นไนเตรตอ้อยถึงจะสามารถดูดกินได้แต่ตัวนี้มี N ที่เป็นไนเตรตผสมอยู่แล้วที่สำคัญใส่ตัวเคลือบเพื่อให้ละลายช้า อ้อยเราอายุยาวครับใส่ปุ๋ยครั้งหนึ่งไม่ใช่ฝนลงทีเดียวหรือให้น้ำครั้งเดียวแล้วหมดไปตัวนี้กินนานเขียวทนเขียวนาน ซึ่ง แต่ ผมตั้งใจจะขายในยี่ห้อของบาก้าคอมเพล็กซ์ยี่สิบ สิบ สิบ แต่ผมขึ้นทะเบียนไม่ทัน เรียนพี่น้องชาวไร่อย่างนี้นะครับ ผมขึ้นทะเบียนตัว ยี่สิบ สิบ สิบ บาก้าไม่ทัน ผมก็เลยเอาปุ๋ยพรีเมียมตัวนี้ไปฝากในชื่อของรุ่งอรุณ ยี่สิบ สิบ สิบ ที่ท่านเดินผ่านเข้ามาที่ท่านตักตัวอย่างไป นั่นคือปีนี้เราจะขายชื่อของรุ่งอรุณ ยี่สิบ สิบ สิบ แต่เนื้อข้างในคือนิโตฟอสก้าม้าสิงโตเดิม ปุ๋ยคอมเพล็กซ์เหมือนเดิม แต่อยู่ในแบรนด์รุ่งอรุณ ยี่สิบ สิบ สิบ นะครับ รับประกันเม็ดที่ท่านตักไป ถ้าปุ๋ยที่ส่งเข้าไปถึงบ้านท่าน ไม่ใช่เนื้อเดียวกับตัวอย่างที่ท่านตักไป ให้เอากระสอบปุ๋ยมาทุ่มที่ชานได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนื้อปุ๋ยข้างในคือยูโรเคมแท้ๆ ภายใต้ชื่อของรุ่งอรุณ ยี่สิบ สิบ สิบ แต่เป็นเนื้อยูโรเคม เหตุผลคือผมขึ้นทะเบียนปุ๋ยบาก้าคอมเพล็กซ์ไม่ทันนะครับ ต้องขออภัยสำหรับปีนี้ ได้ใช้ปุ๋ยพรีเมียมแน่ๆ แต่ว่าเปลี่ยนยี่ห้อนิดนึงเป็นรุ่งอรุณ ยี่สิบ สิบ สิบ นะครับ ราคาอ้อยดี ผลผลิตอ้อยตกต่ำ ใครมีอ้อยถือว่าได้เปรียบ ราคาอ้อยจะดีต่อเนื่องไปอีก สองถึงสาม ปี ท่านได้เห็น พันสี่ พันห้า ต่อเนื่องอีก สองถึงสาม ปี มองข้ามช็อตครับ ปีหน้าจะต้องทำอะไร ปีนี้แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วครับ อ้อยหาย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการคุยชาวไร่ไป อย่าไปกังวล มองข้ามช็อตไปปีหน้า อันไหนยิวผลผลิตตกต่ำหรือปลูกใหม่ครับ ราคาอย่างนี้ได้เห็นอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า กล้าลงทุนครับ ใช้ของดี ใช้ของคุณภาพ คุมหญ้าให้อยู่ อ้อยท่านดีแน่ๆ ให้น้ำให้ทัน ให้น้ำให้ทัน มีตัวช่วยให้น้ำอยู่ในดินได้นานก็คือลีออน นี่คือเทคโนโลยีใหม่ที่มาช่วยท่านในภาวะแล้ง นอกจากอ้อย หลายๆท่านปันใจไปปลูกข้าวโพด